นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 11 สิงหาคม 2565 ตรงกับพฤหัสบดีขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีขาน วันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันโลกาวินาศนะครับหลีกเลี่ยงการมงคลโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง Mindset วันนี้นักปราชญ์กล่าวไว้ว่าความมหัศจรรย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกเริ่มต้นจากการฝันกลางวันของคนบางคนขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ